Rude boy soldier.
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในแอปที่มีชื่อว่า Cashzine นะครับ ก็เป็นแอปอ่านข่าวที่ผมได้ทำรีวิวไปนานมากนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยคะแนนผมก็ครบขั้นต่ำที่จะถอนได้แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทุกท่านสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วก็เล่นฟรีถอนได้จริงแน่นอนนะครับโอเค ก็ก่อนอื่นนะครับเพื่อนก็ไปดาวน์โหลดแอปให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดแอปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปิดแอปได้เลยนะครับ แล้วหลังจากที่เพื่อนเปิดแอปเนี่ยมันจะมาหน้านี้ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูตรงนี้นะครับ ที่มันมีรูปคนอยู่นะครับ ก็คือเมนูฉันตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเมนูให้กดเข้าสู่ระบบอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้ดูด้วยนะครับเพื่อนก็ดูตามภาพได้เลยนะ โอเค หลังจากนั้นหลังจากที่เพื่อนๆทำการกดเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมี สอง เมนูให้เราเลือกล็อกอินนะครับ หนึ่งก็คือ Facebook นะครับ สอง ก็คือ Google เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเข้าด้วย Facebook หรือว่า Google นะครับ โอเค หลังจากที่เพื่อนกดล็อกอินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาหน้าเว็บหน้าแอปประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือให้เพื่อนๆมาที่เมนูฉันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่เมนูใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเอาโค้ดที่อยู่ใต้คลิปผมไปใส่นะครับ ให้เพื่อนๆเอารหัสแนะนำนะครับ เอารหัสเชิญมาใส่ในช่องนี้นะครับ ก็คือจะเป็นรหัสของเพื่อนนะครับ ถ้าไม่มีของเพื่อนเนี่ยใส่ของผมก็ได้ หรือว่าใครที่มีของเพื่อนอยู่แล้วก็ใส่ของเพื่อนได้เลยนะครับ โอเค เพื่อนก็จะได้ไป แปดพัน เหรียญไปฟรีๆเลยนะครับ เป็นคะแนนเริ่มต้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็วิธีการเล่นของแอปนี้ก็คือการอ่านข่าวนะครับ ให้เราไปที่หน้าหลักตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกข่าวที่เราต้องการอ่านได้เลยนะครับ โอเค ก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี แถบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแถบวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ของผมเนี่ยมันจะขึ้นว่า สามสิบ คะแนนนะครับ สามสิบ เหรียญนะ ก็ใครที่ได้ ห้าสิบ เหรียญหรือว่า สี่สิบ เหรียญเนี่ยก็อ่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเอาอะไรมาวัดนะครับ ว่าเราอาจจะได้กี่เหรียญกี่เหรียญนะ โอเค ถ้าเราอ่านไปนานๆเนี่ยคะแนนอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะลดลงก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ โอเค ก็อ่านไปเรื่อยๆเลยนะครับ วิธีการอ่านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสไลด์หน้าจอเร็วๆได้นะครับ เดี๋ยวทางแอปเนี่ยจะจับได้ว่าเราไม่ได้อ่านจริงๆนะครับ โอเค ก็ให้เราค่อยๆค่อยๆอ่าน ค่อยๆเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการอ่านนะครับ พอหลอดสีแดงเนี่ยมันเต็มปุ๊บเนี่ยหลอดสีส้มเนี่ยมันเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้คะแนนไป จะได้เหรียญไป สามสิบ เหรียญนะ โอเค ก็คะแนนเนี่ยตรงนี้เนี่ยบางคนจะได้ ยี่สิบ เหรียญ สิบห้า เหรียญ สามสิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ ก็มันขึ้นอยู่กับวิธีการอ่านด้วยละมั้งนะครับ อันนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจจริงๆนะครับ โอเค แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ อันนี้ผมก็ เพิ่งดาวน์โหลดแอปมาใหม่นะครับหลังจากที่ลบไปเนี่ยมันก็ได้มาสามสิบเหรียญนะโอเค ก็ให้เราเลื่อนเลื่อนหน้าจออ่านไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องรีบนะโอเคเดี๋ยวทางแอปเนี่ยจะเช็คได้ว่าเราไม่ได้อ่านจริงๆเดี๋ยวเราจะได้คะแนนน้อยหรือว่าอาจจะโดนบล็อกในการอ่านข่าวนะครับโอเค หลังจากที่เราได้คะแนนมาแบบนี้เนี่ยเราก็กดอ่านต่อได้เลยนะครับโอเคก็ให้เรากดออกได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็เลือกอ่านข่าวได้เลยนะครับอ่ะข่าวเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะอ่านได้กี่อ่ากี่ข่าวต่อวันนะครับแต่ว่าน่าจะเกินห้าสิบข่าวแน่นอนนะครับน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมโอเคเพื่อนก็ลองไปอ่านกันดูนะครับโอเควิธีการหาคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยก็คือให้เพื่อนนะครับมาที่เมนูชวนเพื่อนด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ให้เพื่อนกดมาที่เสนอด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วมันจะมีเมนูให้เรากดล็อกอินด้วยนะครับไม่ใช่ล็อกอินนะก็คือเช็คอินรายวันนะครับก็จะมีวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเลยนะครับก็จะได้คะแนนฟรีๆไปทุกวันเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีคะแนนเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าให้เราดาวน์โหลดแอปเล่นสปินแล้วก็เชิญเพื่อนทำแบบสอบถามอะไรต่างๆมีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเพื่อนก็สามารถลองเข้าไปทำกันได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยในส่วนของชวนเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแอปนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องชวนเพื่อนเลยนะครับก็ถอนได้แต่ว่าใครที่ชวนเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะได้คะแนนเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับโอเคก็กล่องตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถรับได้เช่นกันนะครับโอเคก็จะได้มาหนึ่งร้อยเหรียญนะครับก็ประมาณนี้เลยในส่วนของวิธีการหาคะแนนของแอปนี้นะครับโอเควิธีการถอนเงินนะครับให้เรามาที่เมนูฉันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับแอปนี้เนี่ยมันจะมีให้ถอนเข้าธนาคารด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยได้เอาออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือไม่มีไม่มีในส่วนของธนาคารมาให้นะครับก็จะมีเป็น PayPal กับค่าโทรนะครับ ก็สามารถเติมเงินเข้ามือถือได้นะครับโอเคถอนเข้า PayPal เนี่ยขั้นต่ำก็คือ สองแสนห้าหมื่น คะแนนจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็สูงสุดก็คือ ห้าแสน คะแนนสองร้อยบาทนะครับส่วนค่าโทรเนี่ย หนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับจะได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วก็สูงสุด สองล้านห้าแสน คะแนนจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของอ่าช่องทางการถอนนะครับก็วิธีการถอนเข้า PayPal เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอนหนึ่งร้อยบาทให้เพื่อนได้ดูกันนะครับโอเคให้เรากดเลือกจำนวนเงินแล้วก็จำนวนคะแนนที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับโอเคผมถอนอันนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อ่านเงื่อนไขข้อตกลงของทางแอปได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดเห็นด้วยได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือ ให้เรานะครับกด อนุญาตบัญชี PayPal ของเรานะครับตรงนี้เลยนะครับที่มีคำว่า PayPal อนุญาตตรงนี้นะครับก็คือตัวสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับให้เรากดอนุญาตไปเลยนะครับ ให้เรากดอนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับแอปจะอ่าเด้ง pop-up ให้เราใส่เป็น บัญชีของ PayPal นะครับให้เราใส่เป็นอีเมล PayPal นะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการใส่เป็นอีเมล PayPal รหัส PayPal แล้วก็ให้เราทำการเชื่อม PayPal กับ Cashzine นะครับก็ตรงนี้เนี่ยให้เรากดยอมรับและเชื่อมต่อได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จสิ้นเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีอีเมล PayPal แสดงอยู่ตรงนี้เลยแค่นี้นะครับเราก็เชื่อม PayPal เข้ากับ Cashzine เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนะครับติ๊กถูกที่ข้อตกลงของแอปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำเราสามารถกดแลกได้เลยนะครับกดถอนเงินได้เลยนะครับอ่ะกดแลกไปเลยนะครับ โอเค ก็กด ไปตรวจสอบได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการถอนเงินเนี่ยก็ขึ้นว่าการชำระเงินเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับก็คือกำลังตรวจสอบนั่นเองนะครับก็ทางแอปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับหรือ ห้าถึงสิบ วันนะครับตามที่แอปแจ้งไว้ก็คือ ห้า วันทำการนะครับไม่เกิน ห้า วันนะ โอเคถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับโอเควิธีการถอนเงินเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถลองไปถอนเงินกันได้นะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับหรือว่าติดตรงไหนสามารถสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการถอนเงินเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับทุกคนสามารถทำได้แน่นอนนะครับโอเคก็วิธีการหาคะแนนเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับก็คืออ่านข่าวแล้วก็ทำภารกิจในส่วนของชวนเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่เสนอตรงนี้นะครับมันจะมีภารกิจให้เราทำอยู่เยอะมากนะครับก็วิธีการหาคะแนนเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูละกันนะครับเพราะว่า มันทำไม่ยากนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะพยายามทำมัน แค่ไหนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดแอปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสแนะนำของผมด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมถ้าเงินเข้าเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับโอเคผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ